สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูบราวนี่ดูโอ บราวนี่ช็อกโกแลตเนื้อหนึบและบราวนี่มัทฉะสีสวยหอมอร่อย เมนูนี้ถูกใจคนรักช็อกโกแลตและก็มัทฉะแน่นอนค่ะ สูตรอร่อยและก็ทำง่ายเหมือนเดิมค่ะ เราไปเริ่มต้นทำกันเลย วันนี้พลอยเลือกใช้ลองบีดผงช็อกโกแลตตัวนี้เลยค่ะทำมาจากดาร์กช็อกโกแลตแท้เกรดพรีเมียม รสชาติอร่อยเข้มข้น ละลายง่าย ตัวนี้เขาผสมครีมและน้ำตาลมาแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถชงดื่มได้เลย หรือจะนำมาทำเป็นเมนูเบเกอรี่ก็ได้ค่ะ สีเขาสวยแล้วก็กลิ่นหอมมากๆ ขนาด สี่ร้อย กรัม มีแพ็กเกจแบบกระป๋องนะคะ แล้วก็ถุงให้เลือกใช้งานตามชอบเลย และพลอยใช้ผงมัทฉะตัวนี้ค่ะ KAWAMI ร้อยเปอร์เซ็นต์ มัทฉะ Green Tea Powder ตัวนี้เป็นมัทฉะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเมืองชิซุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น กลิ่นหอมและสีเขียวสวยเลยค่ะ สามารถชงดื่มได้ทั้งเมนูร้อนเย็น หรือจะทำขนมก็ได้ ที่สำคัญราคาดี เหมาะสำหรับทำขายเลยค่ะ มีถุงสองขนาดนะคะ สี่สิบ กรัม แล้วก็ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปหาซื้อมาลองใช้กันนะคะ มาเริ่มทำบราวนี่ช็อกโกแลตกันก่อนเลยพลอยใช้ดาร์กช็อกโกแลต หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ เนยจืด หนึ่งร้อย กรัม นำมาอังน้ำร้อนให้ละลายนะคะ หรือเพื่อนๆจะนำไปเข้าไมโครเวฟก็ได้ พลอยจะละลายจนได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ พักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะพลอยใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ตีไข่กับน้ำตาลทรายนะคะ จนละลายดีเลย พอได้แบบนี้แล้วใส่ช็อกโกแลตกับเนยที่เราละลายไว้ลงไปค่ะ ระวังอย่าให้ส่วนนี้ร้อนเกินไปนะคะ เดี๋ยวไข่ของเราจะสุกได้ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีใส่แป้งอเนกประสงค์ หกสิบ กรัมค่ะ ลองบีดผงช็อกโกแลต สี่สิบ กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆไม่ต้องผสมนานนะคะ ใช้พายช่วยเก็บงาน เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลย พักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ไปทำบราวนี่มัทฉะกันต่อเลยพลอยใช้ไวท์ช็อกโกแลต หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ เนยจืด หนึ่งร้อย กรัม นำมาละลายเหมือนเดิมเลยพลอยใช้วิธีอังน้ำร้อนนะคะ พอได้แบบนี้แล้วพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ ตีไข่กับน้ำตาลให้ละลายเลย พอละลายดีใส่กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชาค่ะ นำไวท์ช็อกโกแลตที่เราละลายกับเนยไว้มาผสมได้เลยค่ะ อย่าให้ส่วนนี้ร้อนเกินไปนะคะ ผสมให้เข้ากันได้เลย พอเข้ากันดีใส่แป้งอเนกประสงค์ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ใส่ผงมัทฉะ KAWAMI ยี่สิบ กรัมค่ะ ผงฟู ครึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะได้เนื้อแบบนี้นะ เราไปเตรียมอบกันต่อเลย วันนี้พลอยใช้ถาดขนาด เก้าคูณเก้า ค่ะ รองกระดาษไขแบบนี้เลยพลอยจะสลับใส่เนื้อบราวนี่ช็อกโกแลตกับบราวนี่มัทฉะแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่บราวนี่ช็อกโกแลตเป็นชั้นล่าง แล้วใส่บราวนี่มัทฉะด้านบนก็ได้เหมือนกัน ปรับได้ตามชอบเลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เกลี่ยให้เรียบเสมอกันค่ะ นำเข้าอบไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ประมาณ สามสิบ ห้าถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีนะคะ แล้วก็ขนาดขนมด้วย วิธีเช็คสุกนะคะ ให้เอาไม้จิ้มค่ะ ถ้าเนื้อที่ติดไม้มาสามารถปั้นได้แสดงว่าสุกแล้วค่ะ พอสุกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเอาออกจากถาดนะ พักให้เย็นสนิทในถาดแบบนี้ได้เลย บราวนี่ของพลอยเย็นสนิทแล้วค่ะ พลอยจะตัดแบ่งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถตัดขนาดตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบราวนี่ดูโอบราวนี่ช็อกโกแลตและบราวนี่มัทฉะ บอกเลยว่าเมนูนี้ถูกใจคนรักช็อกโกแลตและมัทฉะแน่นอนค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำนะคะ เคล็ดลับความหอมอร่อยของเมนูนี้อยู่ที่ลองบีทผงช็อกโกแลตและผงมัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคาวามิเลยค่ะ พลอยอยากให้เพื่อนๆหาซื้อมาลองใช้กันนะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ใกล้บ้านเลย หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ พลอยทิ้งพิกัดในคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ ถ้าลองทำแล้วแวะมาอวดผลงานให้พลอยชมบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ